ชื่อของพระนางเนเฟอร์ติติ มีความหมายว่า หญิงงามผู้มาเยือน และรูปปั้นที่ค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ความงามในยุคโบราณมาโดยตลอด ใบหน้าสมมาตร โหนกแก้มสูง ดวงตารูปอัลมอนด์ และลำคอที่อ่อนช้อย ล้วนได้รับการยกย่องในฐานะมาตรฐานความงามในสมัยนั้น
อย่างไรก็ตาม ความงามในอียิปต์โบราณไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังหมายถึงคุณงามความดีและพลังอำนาจ เนเฟอร์ติติได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีผู้ทรงปัญญา มีบทบาททางการเมืองและศาสนาอย่างมากในยุคของฟาโรห์อาเคนาเตน และถึงแม้เธอจะเป็นต้นแบบของความงาม แต่ราชินีคนอื่นอย่างคลีโอพัตรา หรือฮัตเชปสุตก็ล้วนมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์เช่นกัน มรดกของเนเฟอร์ติติที่ยังคงอยู่ หนึ่ง สัญลักษณ์ความงามเหนือกาลเวลา รูปปั้นของเนเฟอร์ติติ ถือเป็นงานศิลปะจากอียิปต์โบราณที่ถูกจำลองมากที่สุดในโลก ด้วยสัดส่วนที่ลงตัวและความอ่อนช้อยในท่าทาง สอง สตรีผู้ทรงอำนาจ พระนางมิได้มีเพียงความงาม แต่ยังเป็นราชินีผู้ทรงอำนาจในด้านการเมือง ศาสนา และสังคม โดยในภาพวาดโบราณหลายชิ้น เธอปรากฏเคียงข้างฟาโรห์อาเคนาเตน ในฐานะผู้นำที่เท่าเทียม สาม แรงบันดาลใจของยุคใหม่ เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันที่ช่วยฟื้นฟูภาพลักษณ์ของพระนางเนเฟอร์ติติ ทำให้ผู้คนหันกลับมาสนใจเรื่องราวของเธออีกครั้ง ทั้งในแง่มุมของประวัติศาสตร์ ความงาม และอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม แม้จะมีคำถามที่ว่า เนเฟอร์ติติ คือจักรพรรดินีที่งดงามที่สุดในอียิปต์จะยังไม่มีคำตอบที่แน่นอน แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ ความงาม อิทธิพล และบทบาทอันโดดเด่นของพระนาง ได้ฝากไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล การใช้เทคโนโลยีช่วยไขความลับจากอดีตเช่นนี้ ไม่เพียงแค่สร้างความตื่นตะลึง แต่ยังชวนให้เราตั้งคำถามต่อแนวคิดเรื่องความงาม ในบริบทของเวลาและวัฒนธรรมอีกด้วย